สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าว PSI กดช่องสารดีหมายเลข เก้าสิบเก้า นายมนูตระกูลวัฒนกิจกรรมการผู้จัดการบริษัทซีคอนจำกัดเปิดเผยกลยุทธ์ธุรกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และผลประกอบการปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริษัทมียอดขายสูงกว่าเป้าหมายที่วางไว้ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และหากนำซีคอน ไอ ดี มารวมด้วยนับเป็นยอดขายที่สูงกว่าเป้าเกินกว่า ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทำให้ผลประกอบการรวมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ล้านบาทถึงแม้ว่าภาคธุรกิจหลายธุรกิจเกิดการชะลอตัวจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า แต่ซีคอนยังสามารถเติบโตสวนทางกับพิษเศรษฐกิจได้เป็นอย่างดี เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเป็นปีแรกที่ทุกภาคธุรกิจได้รับผลกระทบในช่วงล็อกดาวน์ โดยในไตรมาส สี่ ที่ผ่านมาซีคอนได้รับผลตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดีเกินความคาดหมายและในปีนี้ซีคอนรับสร้างบ้านเดินเครื่องการตลาดดิจิทัลและนวัตกรรมด้านบริการซีคอน ไอ ดี เจาะ demand กลุ่มกำลังซื้อมาแรงบ้านราคา สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านบาทขึ้นไปโดยตั้งเป้ายอดขายอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย ล้านบาทด้วย